สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ชาวโอท็อปเมืองลุงทุกท่านนะคะ ที่กำลังดูเราอยู่ผ่านทางไลฟ์สดในวันนี้นะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยเราได้รู้ว่าอยู่กับเราตรงนี้นะคะ ตอนนี้หลายคนกำลังสงสัยว่าเอ๊ะเราอยู่ที่ไหนกันเอ่ยนะคะ เราอยู่กันที่คนเขาย่านั่นเองนะคะ อยู่อำเภอศรีบรรพตค่ะ และที่กำลังเห็นอยู่ในณขณะนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นเครื่องมือการหากินของชาวใต้เลยก็ว่าได้นะคะ ที่สำคัญคือสมัยนี้หายากค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นใครไปไม่ได้นะสำหรับที่นี่นะคะ ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ แล้วก็เป็นผู้ที่สืบสานภูมิปัญญานะคะ ยินดีต้อนรับป้าปานหน่อยจ้า สวัสดีค่ะป้าปานแนะนำตัวสักนิดนึงว่าเราอยู่ที่ไหนอะไรยังไงค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ่อป้าปาน ชื่อจริงสวัสดีปันสมคิดนะคะ ป้าปานอยู่ หมู่เก้าอำเภอศรีบรรพตค่ะ ถึงป้าปานเปิดร้าน เล็กๆนี่ พอป้าปานเกษียณแล้วป้าปานเปิดร้านเล็กๆเพื่อต่อยอด
ค่ะ
อ่าระหว่างคนรุ่นใหม่กับกับคนรุ่นเก่าเอามาเชื่อมกัน
ค่ะ
อ่าอนุรักษ์อ่า เอ่อเครื่องเนี้ยเครื่องจักสาน
ค่ะ
ของของเรานะคะ
ค่ะ
อ่าวัสดุเราใช้คลุมนะคะคลุมเป็นผืนผืนทิ้น ที่มันจบ
อะไรนะคะกลุ่ม
ค่ะก็เรียกว่าต้นคลุมค่ะ
กลุ่ม ตอนกลุ่มอืม
ค่ะ ค่ะ
<laughs>
กลุ่มนี้มันมันมีเป็นผืนเฉพาะทิ้นนะคะเรามาทำจากสาน
อืม
ตึงก็แล้วค่ะ ที่ป้าปานทำนี่เพื่อเพื่อสร้างงาน ให้กับ
ค่ะ
ผู้สูงวัยในในบ้านเรา
ค่ะ
ป้าปานมีกลุ่มเรียกว่ากลุ่มอนุรักษ์ภูมิปัญญาเรามีอยู่สิบห้าคนค่ะคนแก่ๆนี่แหละ
ค่ะ
เอามาอ่ามารวมกันจากซ่านหรือถึงก็เอามาคว้าค่ายหนีป้าปานไม่ได้ เอากำไรเลยให้เขาเอาเอาตรงนี้มาให้เป็นเทเทเขาได้ ได้มีความสุขกันคนแก่ๆวันวันเที่ยงเที่ยงก็กดรอมาถึงเขาก็มากินกันที่นี่มาถึงจากซ่าน
อ่า
เขาอีโนนบาดได้ก็คืออาริยบทเขามีความสุขค่ะกันตามอัตภาพ
อืม ค่ะ
ซึ่งบนนี้กันแล้วพระปานมี มีอย่างหนึ่งค่ะตอนนี้หมอตักสินเขาช่วยอยู่ เราใช้ ใช้ใหญ่กล้วยอะค่ะ กล้วยตานี่อะค่ะเรามากรีดแล้วซึ่งเราเราจักสาน เป็น เป็นของชายค่ะเห็นว่าเราได้บรรจุผลิตภัณฑ์มันกลุ่มประปานมีกล้วยยางด้วยอะค่ะเราก็ สานไอ้เชือกกล้วยเนี่ยค่ะเชือกกล้วยเนี่ยเราเอามาสานหรือถึงเรามาใส่ซึ่งมันต่อยอดสินค้าให้เราได้ค่ะ
อ๋อดีเลยค่ะงั้นแล้วของพวกนี้เนี่ยถามหน่อยว่าราคาเนี่ยป้าปานขายอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คะ
ซึ่งตอนนี้ค่ะ มันมีห้าร้อย
ค่ะ
ร้อยห้าสิบแต่ว่าแต่ว่าของลูกค้านะคะเขาตั้งราคาเองมันอันนี้ไว้ทั้งหมดเลยค่ะห้าร้อยค่ะนี่
อืม ค่ะ อืม อืมอันนี้เป็นหวายทั้งหมดโอ้มันเกี่ยวกันอยู่เนาะให้ดูอย่างนี้แล้วกัน
ค่ะ
ได้ไหมคะ อ๋อ โอเค
อันแบบนี้ไว้ล้วนนะคะอันนี้ห้าร้อย
อ่ะ แบบนี้ห้าร้อยนะคะใครสนใจซีฟเข้ามาได้นะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะใครสนใจนะ
วันก่อน
แข็งแรงทนทาน
วันก่อนป้าปัน ป้าปันพาไปค่ายตีลาดไตโนดก็ไม่มีคนโตเลยค่ะก็บอกว่ามันทนนะคะ
อืม
อ่ากล้องกล้องกล้องท่องเที่ยวเขาค่ะซึ่งเขาก็เชิญไปให้เราไปออก
อืม ได้ค่ะ นี่คือให้ดูวัสดุนะคะ
ค่ะ
คือเรียกได้ว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน การจักสานและก็ความละเอียดนะคะ ที่เราเห็นอยู่แบบนี้นะ เรียกได้ว่าคงทนนะคะ บวกกับการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่นิดนึง การเคลือบเข้าไปเพื่อให้ตรงนี้เนี่ยเป็นผิวเรียบนะคะ ไม่เกิดการ รูปแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร เกิดเสี้ยนต่ำนั่นเองเนาะนะคะ ห้าร้อยบาทถือว่าคุ้ม ใบหนึ่งใช้เวลาทำนานเท่าไหร่คะป้าปาน ใบแบบนี้
อ่าสามวันค่ะ
สามวันคุณผู้ชมค่ะ อย่างที่บอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่สำคัญคือใช้ได้ยาวนานนะคะ
กันนะคะเด็กก็เก็บมาผันเนียนก็เก็บมาไว้หลายเดือนค่ะตรงมันแห้งไว้อะค่ะ
อื ม ก็คือว่าใช้เวลาว่างอีได้มาซ่านปะนี่เนี่ยต้องใช้เวลากี่วันเหรอคะป้าปาน
ค่ะค่ะค่ะคืออันนี้สามวันถึงห้าวันค่ะ
อ๋อ เรียกได้ว่านะคะ กว่าจะเก็บวัสดุมาเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าสานได้เลยนะ ยังมีอีกหลายอย่างป้าปานเหรอพะเนี่ยคะ นี่คืออะไร นี่ส่งไซส์มานานแล้ว
อันนั้น อันนั้นโซนดักปลาค่ะ
ซ่อนดักปลานี่เห็นไหม วิธีการก็คือว่าทำเหมือนเผือเวลาปลา
เขา
ปักลงไปเหรอ
ค่ะ
นี่
เนี่ยเขาเหมือนเหมือนในน้ำเจบิงหน้ามันมีวัวหน้าใช่ไหมคะเขาก็เปิดโฉงแหละซึ่งก็เขาเอาอันเนี้ยไปดัก
ค่ะ อ่า อ๋อซึ่งมันไล่มา
ไอ้น้ำมันไล่ผ่านปลามันก็เข้าไปอยู่ที่ท้ายโซนเนี่ยค่ะ
อ๋อ แบบนี้อันเท่าไหร่คะ
อันนี้ร้อยยี่สิบใช่ป่ะ
ร้อยยี่สิบคุณผู้ชมค่ะ นี่เครื่องมือทำมาหากินตกแต่งบ้านก็ได้ นี่นะคะ
แต่งบ้านก็ได้ค่ะ
อันนี้คือตก
ตกแต่งบ้านจะได้เป็นมงคล
ตกแต่งตกแต่งบ้านนี่คือ
ดักทรัพย์ดักทรัพย์
ใช่ค่ะ ดักซับดักอะไรอย่างนี้เนาะ ตั้งไว้ข้างหน้าเป็นเสาบ้านดักซับก่อนเลยค่ะ ก่อนจะเข้าบ้านนะคะ
ไม่ใช่สองวันเขาเขาใช้อย่างนี้เออ
<laughs> ใช่อย่างนี้นะ
ไม่ให้ดักอย่างนี้อย่างนี้นอนนอนเออให้มันเข้า
<laughs> นี่ นี่นะคะ
เนี่ยโซนตรงขู่กับกอง
อ๋อต้องคู่กับคลอง
เนี่ยใส่ปลาค่ะอันนี้มันยันเหล็กค่ะ
อ๋อเขาบอกคู่ คู่กับคลอง
อันนั้นก็ชายคลุมค่ะนั่นน่ะ
อันนี้ก็คือว่าเราพอได้ปลาเราก็ใส่มาในนี้
ค่ะเราดัก
จริงๆคือมันจะแบบขนาดเท่าๆกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ เป็นภูมิปัญญานะ
แต่เนี่ยเล็กเขาไหวตกแต่งร้านใส่ดอกไม้ได้นั่นนะ
อ่า แต่ว่าในความเชื่อเนี่ยก็เรียกเขาเรียกว่า
อันนี้ห้าสิบบาท
อันนี้อันเท่าไหร่คะห้าสิบ
ค่ะ ห้าสิบบาท
อุ้ยห้าสิบบาทเอง คุณผู้ชมค่ะ นี่ห้าสิบบาทนะคะ จะเอาไปตกแต่งบ้านก็ได้ ใส่ดอกไม้ หรือความเชื่อคนทำมาค้าขายนะคะ บอกว่าแขวนไว้หน้าบ้านเนี่ยจะเก็บเงินเก็บทองเก็บทรัพย์นะคะ นี่ห้าสิบบาท คุณผู้ชมใครสนใจไหม มีใครสนใจไหม ค่าจัดส่งวันนี้ห้าสิบบาทนะคะ เหมาเหมาไปเลยนะห้าสิบบาท สินค้าชิ้นนี้ชิ้นละห้าสิบบาท ใครสนใจนะคะ ซี เอฟ ห้าสิบพร้อมชื่อเล่นมาได้ เฉพาะในไลฟ์สดนี้นั้นเท่านั้นนะ เพราะวันนี้เรามาลงพื้นที่กันนะคะ ในเขตคนเขาย่านั่นเองนะจ๊ะ อ่ะ ตรงได้เลยปะป๋าในข้อเลขสักนิดนึงก่อน อันนี้อะคะนี่อันเท่าไรได้
อันนี้เจย
เจย เจยนี่คือเอาไว้ตากปลามั่ง เอาไว้ตาก
ไว้ตากปลาไว้ตากไอ้มาเล็ดฟันตากได้หมดเลยค่ะตากทั่วตาก
เอาวันนี้ดีกว่าง่ายๆ
โอ้
ขายทุกชิ้นไปเลย
อ่ะ เจอนี่อันเท่าไหร่ได้คะ
อันนี้
ห้าราคาโขนนะคะเนื่องจากว่า เนื่องจากว่าคนขายขาย เยอะมากอ่านี่ไงอุ้ยราคาถูกมาก
อันนี้โรยนี่ค่ะ
ร้อยเดียว
ค่ะ
ร้อยเดียวคุณผู้ชมค่ะ ร้อยเดียวนะคะ และนี่คือทำเองกันอันนี้คือลุงทำไหม
ไม่ค่ะลุงลุงทำค่ะค่ะ
อันนี้คือคนในชุมชน นะคะ
ต้องคนในชุมชนทำ
คือนอกจากป้าปาเนี่ยจะทำกับแฟนแล้วนะคะตรงนี้เนี่ยจากขานแล้วยังมีการช่วยเหลือคนในชุมชนด้วยนะป้าปานนะอันนี้คือชิ้นละร้อยนะคะนี่นอกจากว่าเราขายที่นี้นอกจากนี้เราไปขายที่ไหนได้มั่ง
ค่ะ ค่ะ
มีขายที่ไหนมั่ง
ป้าปานก็ไปค่ายดำลาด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 กรีนค่ะเมื่อลาดป่าเพ้ยอะค่ะป้าปานเอาไปค่าย
อ๋อแต่ช่วงนี้นะ
ค่ะ เวลากรณีพิเศษช่วงนี้ไม่ค่ะ
ช่วงนี้มานะคะเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะอย่างที่บอกนะคะก็ป้าปานก็เปิดที่บ้านเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
อันนั้นเกิดได้
เอออันนี้คืออะไรครับป้าปาน
ไม่จ่ายค่ะแต่ได้ผลไม้ก็เรียกอะไรไหม
อ๋อ
จัง
ช่าง
มัน
คุณผู้ชมนี่ดู
นี่ก็สั่งก็เอาไปใช้ผ้า
เอาไปใส่ผ้ากัน
เนี่ยค่ะเขาก็สั่งไว้
ก็เอาไปใส่ต้นไม้ก็ได้หัวหน้า
เขาก็สั่งไว้
หน้าบ้านแบบคนที่แบบว่า
เนี่ยก็สั่งก็ไม่ได้เหมาที
ตกแต่งบ้าน แต่คือถ้าเกิดว่าตาม
อันนี้กลุ่มเหมือนกันนะคะ
ตามการใช้งานสมัยก่อนจริงๆนะคะคุณผู้ชมเขาเอาไว้สำหรับใส่ผลไม้นะคะซึ่งชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่ได้ประมาณ
ก็ไว้ใช้ผลไม้ค่ะมันแข็งแรง
สองร้อยห้าสิบบาทคุณผู้ชมค่ะถูกมากเลยนะเพราะฉะนั้นนะคะใครอยากจะมาป้าปานค่ะขอเชิญตรงนี้นิดนึงแนะนำสักที่ป้าปานอยู่ตรงไหนนะ
เพราะอันนี้แนะนำนางฮิตที่นางไม่ได้แนะนำที่
มันอันนี้สินค้าคนจบซื้อค่ะ
นางอันนางอันฮิตฮิตในตัวนี้
อ๋อ อันนี้นะคะเป็นนาง
นางกับกระดองกระดองมันหมดเสีย
เออนาง
ก็ไม่ได้เอามาตรงที
ลดลดไปนางนาง
อ่า
อันนี้ อันนี้
อ่า
อันนี้แต่งงานแล้วบอกอ่ะ
<laughs> อันนี้นะคะเขาเรียกว่านางนะชิ้นละสามร้อยบาทนะคะแบบนี้
ถ้าอู้นี่เป็นนางสาว อันนี้เป็นนาง
<laughs> อันนี้นางนะคะราคาสามร้อยบาทอันนี้คือใช้ทำอะไรอ่ะป้า
ไว้ไว้ซ่อนปลาก็เดี๋ยว
ซ่อนปลาซ่อนก็คือว่าลงน้ำตึ้งก็
นี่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 ก็ทำมัน
อ่านี่มีวิธีการสาธิตด้วยนะคุณผู้ชม
มันก็จับปลาที่ในหน้าค่ะก็ซ่อนลูกปลา
อืม <coughs>
จึงนี้จุ้มค่ะเนี่ยจุ้มตัวมือ
อ๋ออันนี้ก็คืออีกแบบหนึ่ง
ค่ะไอ้นั่นหมายกวาดดอก
นะคะ
ชุ่มห้าปลา
ยา
อันนี้คือชิ้นนี้แบบนี้สามร้อยบาทนะคุณผู้ชมดีมาก แต่สมัยนี้ค่ะคนรุ่นใหม่นะมักจะมีการตกแต่งบ้านเอ่ยอะไรเอ่ยก็สามารถเอาไป adapt เอาได้นะคะในตามแบบที่คุณชอบได้เลยตามอัธยาศัย อ่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศกันอีกสักนิดนึงนะคะคุณผู้ชมค่ะใครผ่านไปผ่านมานะคะอำเภอศรีบรรพตนะขับตรงมาจากแยกโพทองนะคะ แยกโพทองใช่ไหม <laughs> ขับตรงเข้ามาในอำเภอศรีบรรพตนะตรงดิ่งเข้ามาเลยนะคะก่อนถึง โรงเรียนโรงโรงเรียนศรีบรรพตนะคะจะมีป้ายใหญ่ๆอยู่ทางด้านหน้านะคะเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านแล้วก็ฝีมือโดยชาวบ้านใครผ่านไปผ่านมาสามารถแวะมาได้ป้าปานค่ะฝากร้านสักนิดนึงฝากคุณผู้ชมสักนิดนึงให้มาอุดหนุนสักนิด
อ่าถ้าใครสนใจนะคะมา อ่าที่มีป้ายเยอะๆค่ะมาซึ่งเขาเขียนว่าคนเขายา อ่าแต่ว่าของเราไม่มีก็เราสั่งได้ค่ะเราสั่งสมาชิกได้อ่าประมาณจะนัดไว้คอยกี่วันกี่วันซึ่งก็จะเคยสนใจก็มาเล่ได้นะคะก้องในร้านค่ะ มีไว้ไว้ทำรับลูกค้าทุกคนค่ะ
อืม
ยินดีต้อนรับค่ะ
แน่นะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณป้าปามากๆเลยนะคะแล้วที่ขอขอบพระคุณนะคะคุณผู้ชมผ่านทาง
ค่ะ
Facebook Page โอท็อป เมืองลุงทุกท่านด้วยนะคะที่สำคัญค่ะช่วงนี้ต้องระวังตัวเองเป็นพิเศษนะคะเนื่องจากว่าโควิด สิบเก้า ยังคงระบาดกันอย่างต่อเนื่องอย่าลืมพกเจลล้างมือแล้วก็สวมใส่แมสห้ามถอดเด็ดขาดนะคะยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคนแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ